สวัสดีครับ วันนี้ เอา ใบโพธิ์ครับโพอินเดีย มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โพอินเดียนี้นะครับก็คือ ได้มาจากตอนที่หลวงปู่ไป ไปเยือนอินเดียนะครับไปเยือนอินเดียแล้วก็ ซื้อกลับมา แล้วก็นำรูปหลวงปู่เนี่ยมาติดทั้งสองหน้าเลยนะครับ ทั้งสองหน้าเลย มีแบบ พร้อมสร้อยก็มีนะครับ มีแบบพร้อมสร้อยแขวนรถ แบบเนี้ยผมแนะนำให้ติดในรถดีกว่านะครับหรือว่าแขวนไว้ในบ้านประตูหน้าบ้านก่อนทางเข้าบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็จะจะดีกว่า เพราะว่าบางทีเรา บูชาพระหรือว่าแขวนรูปพระในรถเนี่ยครับ บางคน <coughs> นึกไม่ออกว่า เออเราจะ หันหน้าพระเข้าหาตัวเราดีหรือว่าจะหันหน้าพระออก ข้างหน้ารถดีเงี้ยครับอันนี้ก็ เป็นการแก้ปัญหาได้ครับก็คือ มีทั้งสองด้านเลย ทั้ง ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ก็ หลวงพ่อหลวงปู่ก็จะ ปกปักเราทั้งคนในรถแล้วก็ หน้ารถรอบรถด้วยนะครับ อตอนที่ผมอยู่วัดเนี่ยก็ ก็เห็นนะครับเห็น แล้วก็เห็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบพร้อมสร้อย เป็นสร้อยแขวนในรถเลย เป็นสร้อยประคำยาวเป็นสร้อยหินอะไรแบบนี้ครับ ก็จะมาพร้อมแบบนั้นเลยก็พร้อมบูชาแขวนในรถได้เลยนะครับ ก็ <coughs> รูปหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เคยบอกว่า รูปเราเนี่ยยมบาลยังต้องเกรงใจนะครับ ยมบาลยังต้องเกรงใจ ใครมีรูปหลวงปู่อยู่ในรถหรือว่า บูชาติดตัวเนี่ย สำหรับผมเนี่ยนะครับที่ประสบการณ์ที่เคยเจอมาเนี่ย หลวงปู่เนี่ยจะเป็นพระที่ ปกปักรักษา ช่วยคุ้มภัยเป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักเลย เป็นหลักเลย อันนี้คือประสบการณ์ เฉียดตายจากตัวเองเนี่ยหลายรอบหลายครั้งมากๆ แต่ว่าต้องดูที่กรรมเราด้วยนะครับถ้ากรรมเราน้อยหลวงปู่ก็จะช่วยได้เยอะครับ แต่ถ้าเกิดกรรมเราเยอะเนี่ย ก็ อาจจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆจากไม่ตาย ก็อาจจะแค่เลือดออกนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ กรรมเวรที่ตัวเองได้ทำมากันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไม ผมบอกไปแล้วใช้พระหลวงปู่แล้วไม่เห็นจะศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย ต้องดู กรรมที่ตัวเองได้ก่อขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมก็ หลายรอบครับทั้งโดน ทำร้าย ทั้งอุบัติเหตุ เนี่ยครับ ทุกครั้งก็จะมีพระหลวงปู่ติดตัวตลอด หรือว่าถ้าไม่มีติดตัวเนี่ย ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าช่วงนั้นนึกถึงหลวงปู่อย่างเงี้ย หลวงปู่ก็จะมาจะมาช่วยครับจะมาช่วย แต่หลักๆเลยอ่ะผมมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว่า ถ้าใครมี พระเครื่องหลวงปู่ ติดตัว หรือมีพระหลวงปู่แขวนไว้ในรถเนี่ย ยังไงก็รอดครับ ยังไงก็รอด ใครจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อ มั่นใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมุ่งมั่นแน่วแน่เลยว่า ยังไงหลวงปู่ก็ช่วยครับ นะครับ นี้ทั้งสองหน้าเลยครับอันนี้แก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะแขวนหลวงปู่ไว้ ในรถเอ้ยหันหน้าเข้ารถหรือว่าหันหน้าออกรถนะครับอันนี้ก็ แก้ปัญหาได้อันนี้เป็นโพอินเดียนะครับตอนที่หลวงปู่ไปเยือนอินเดีย ตอนช่วงปีประมาณสามกว่าๆนะครับ แล้วก็ กลับมานำรูปหลวงปู่มาติดรูปนี้ก็จะเป็นรูป แอคเดียวกับล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต เก็ตสีทอง ฉากทองนะครับ สวยงามครับหายาก หายากแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ หายากแต่ราคาไม่แพงถือว่าสมบูรณ์นะครับ ใบโพใบนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก ตั้งแต่ที่ผมเจอมานะครับเพราะว่าเจอน้อยมากจริงๆ อันนี้เขาจะเคลือบเคลือบใบโพอีกทีนะครับด้านในเคลือบพลาสติกอีกทีแล้วก็ห่อด้วยพลาสติก อันนี้เดิมสุดๆเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปก็ เอาไปติดสติกเกอร์แล้วก็ ห้อยเชือกหรือห้อยประคำก็ได้ครับแขวนไว้ในรถหรือว่าติดไว้ที่ประตูหน้าบ้านก่อน ก่อนทางเข้าบ้านนะครับก็จะจะดีมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ